เมื่อพูดถึงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนนึกถึงก็คงจะเป็นโปงลาง ซึ่งก็ถือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์และก็ได้สร้างชื่อเสียงมาหลายต่อหลายครั้ง นอกจากโปงลางแล้ว สัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนก็น่าจะนึกถึงอีกเช่นกันเมื่อพูดถึงจังหวัดนี้ นั่นก็คือผ้าไหมแพรวา ซึ่งก็คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจ ถ้าหากใครได้รับเป็นของฝาก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับผ้าไหมแพรวากันค่ะ ผ้าไหมแพรวา เป็นศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทย ซึ่งถือเป็นผ้าทอมือที่มีความวิจิตรสวยงามเป็นอย่างมาก และเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวหรือสุภาพสตรี รวมถึงคหบดีที่นิยมนำไปตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกาย จนกระทั่งผ้าไหมแพรวาได้สร้างชื่อเสียงให้กับชาวกาฬสินธุ์และเป็นเมืองท่องเที่ยวในด้านสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน เชื่อว่าใครก็ตามที่ได้ไปเที่ยวกาฬสินธุ์คงอดไม่ได้ที่จะแวะชมและเลือกซื้อผ้าไหมแพรวาที่ศูนย์วิจิตรแพรวาบ้านโพนเป็นของฝากให้กับผู้ใหญ่ นอกจากจะตระการตากับสีสันของผ้าไหมที่สวยงามแล้ว ยังได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวภูไทยและวัฒนธรรมที่ยังคงมีการสืบสานกันมาเป็นอย่างดี ลักษณะทางสังคมของชาวภูไทยเป็นกลุ่มที่มีความขยันและอดออมเป็นพิเศษ และยังมีวัฒนธรรมในเรื่องของการถักทอเสื้อผ้าอย่างเห็นได้ชัด ศูนย์วิจิตรศิลป์แพรวาบ้านโพน หรือศูนย์วัฒนธรรมชาวภูไทยบ้านโพน ห่างจากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ 70 กิโลเมตร ซึ่งที่ศูนย์วัฒนธรรมก็จะมีพี่ๆหลายๆคนคอยผลัดเปลี่ยนเวรกันมาคอยดูแลที่ศูนย์ และในวันที่พวกเราไปนะคะ ก็มีพี่ๆกลุ่มนี้คอยให้ข้อมูลกับพวกเรา เราสัมผัสได้ถึงความเป็นกันเอง ความเอื้ออาทรของพี่ๆที่มอบให้กับเรา นอกจากนี้เรายังสัมผัสและรู้สึกได้ถึงความเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งทางด้านวัฒนธรรม ซึ่งก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกๆชุมชนควรจะมี และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของชุมชนทางภาคอีสาน จากการสอบถามข้อมูลของพวกเราวันนั้นนะคะ พวกพี่ๆก็ได้เล่าให้พวกเราฟังว่า ผ้าไหมแพรวาได้รับการขนานนามว่าเป็นแพรวาราชินีแห่งไหม เป็นงานฝีมือทอผ้าของชาวภูไทย ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงสนับสนุนจนเป็นที่แพร่หลาย พระองค์ทรงประทับพระทัยจึงทรงรับอุปการะการทอผ้าไหมแพรวา เข้าโครงการมูลนิธิศิลปาชีพ ทรงพัฒนาการทอผ้าไหมแพรวาไปตัดฉลองพระองค์ เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ชาวไทยและชาวต่างชาติ แพรวา หรือผ้าแพรวา เป็นผ้าทอมือ หัตถกรรมพื้นบ้านนั้นมีสีสันลวดลายที่หลากหลาย และเป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทย ซึ่งนิยมทอด้วยไหมทั้งผืน นับว่าเป็นผ้าไทยอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงในหมู่ผู้ที่นิยมผ้าไทย ทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ ลักษณะลายผ้าอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทยนั้น แบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะ ลายหลักและลายแถบ ส่วนสีของผ้ามิได้มีเพียงสีแดงเท่านั้น ปัจจุบันนี้นะคะ มีการใช้สีสันต่างๆมากมาย มากขึ้นตามความต้องการของท้องตลาด เช่นสีครีม สีชมพู สีม่วง ผ้าแพรวา เป็นผ้าที่มีลักษณะโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ ดูได้จากวัสดุที่ใช้จะเป็นเส้นไหม และมีลวดลายที่หลากหลายสีสัน มีขนาดกว้างไม่เกิน 36 นิ้ว ซึ่งผ้าแพรวาตามรูปศัพท์จำแนกออกเป็นแพรหรือแพรในภาษาอีสาน หมายถึงผ้าที่ยังไม่ได้แปรรูปเป็นเสื้อ วา หมายถึงมาตรฐานวัดความยาวอย่างหนึ่ง ได้จากการกางช่วงแขนออกไปจนสุดเรียกว่า1 วา ดังนั้นผ้าแพรวาจึงมีความหมายรวมกันว่าผ้าทอผืนที่มีความยาว1 วาหรือ1ช่วงแขนนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติหญิงสาวชาวภูไทยจะทอผ้าแพรวาไว้สำหรับห่มเป็นสบายคลุมไหล่หรือโพกศีรษะ จึงมักจะนำมาใช้ในโอกาสที่เป็นงานบุญงานมงคล หรือว่างานประเพณีต่างๆ
แล้วก็เป็น ไปพันมวยผมเรา นี้ หนังนุ่ง แต่ก่อนเราก็ใช้
ใส่แบบนี้เรามวยผมคุณป้า
ค่ะ
ลามี ฟ้อนมีรำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบชุดรับแขกของ
เราก็ใส่จาน
บ้านท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาใส่ แบบผู้ไทย
และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์วัฒนธรรมผ้าไหมแพรวาบ้านโพนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ พี่ๆเขายินดีให้ข้อมูลค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวอีสานให้ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานไว้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน และอยู่เคียงคู่กับประเทศไทยไปตราบนานเท่านานค่ะ